ไม่ใช่งานเหรอ ไม่ใช่งานเหรอ
เขาจะสัมภาษณ์ แล้วก็จะเล่นด้วย ลอง ได้ เราเริ่มจากยากไปหา
บอยต้องถ่ายที่ไหม เอาอะไรกล้วยไหม ไม่ไหม จะได้ยื่นให้
ว่างก็ไปฟิตเนสเลยที่รัก
พอที่ไม่เข้าก็พอยังจะทำของบาง
ไปวิ่งรอบสนามศุภก็ได้ สักสี่รอบ
พอไกลป่ะ พอไกล แหลมๆเท่านั้นเลย ตั้งเป้าเลย ไม่วัวเลยเฮ้ยไม่เปลี่ยนหรือเปล่า
แฟนคลับเราก็ตั้งโต๊ะเลย
ตั้งเป้าเลยเราอยากจะตั้งตรงนั้น ปลาเราจะมองมาทางนี้นะแต่ขอเราเอาตัวมาไว้
แต่ Aof Aof ไม่เห็นหน้านะ หน้าเนี่ย เยอะเลย
มามาเล่น กิจกรรม แต่ไม่ได้อีกอันนึงคือมาเป็นพิธีกรพิธีกรแบบภาคสนาม แล้วก็มาถามมาสัมภาษณ์เขา ซ้อมไว้ ครับ เขาเรียก เขาเรียกว่า juggling แบบโยนเอ่อกายกรรม
โยนอะไรอะเออ Aof ทำได้ Aof ก็โยนไข่อยู่
ได้อยู่ แต่ Aof คงจะไม่ทำแบบแบบธรรมดาแล้วคงจะเป็นใช้มีดนั่นนะ โยนเข้าไปแถวนี้
เอาซ้อมกันดูบ้างปะ
ฮะ
ซ้อมเอาข้างในห้อง
ไม่ได้ซ้อมเลยครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่ายังไง
แค่นี้เองซ้อมประมาณ
อาทิตย์ที่แล้วเพื่อนก็ไม่ว่าง ฝนก็ตกบ่อย
อะไรอ่ะ
อยาก
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เอาผิวให้มันขาวก่อน เดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยวดำ เดี๋ยวต้องดูแบบว่าวันไหนครับ
ก็ตัวเองใส่เสื้อ แขนยาวใส่ใส่มีแขนตรงนี้ไม่ใส่
มัน มันก็ร้อนด้วยแหละไม่หรอก
ซ้ายตก
ลองอยากโชว์ด้วยแหละ
เยี่ยมนะเนี่ย
มันร้อนด้วยแหละ
ค่อนข้างจะเทียมนะ
สวัสดีค่ะ เอาฟัง
เจฟ
สวัสดีเอ้ยอุ้ยท่าเหมือนด้วย
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ยังมาดูท่าแกไก่เจก่อน ท่าเหมือนด้วยอ่ะจะมาดูท่าแกไก่
ครับ
หารอดจง
เจก่อน
เดี๋ยวน้องจะคุยตรงนี้ให้แล้วพี่รอดไปเอาใช่ไหมโอเค
เป็นหมูไม่ได้เป็นหมา อ๋อเหรออ๋อเป็นคนไม่ได้เป็นหมา
แฟนอ่ะ สามีอ่ะ
มีตัดผม
สามีตัดผมอยู่
เหรอ
บนหล่อไม่เข้า
ไม่บอกสามีชวนมานี่เลยเนี่ยสามีเป็นคนชวนมาแล้วเนี่ย
อะไรนะ สามีเป็นคนชวนมานะ
ตัดที่ไหน
ฮะ
ตัดที่ไหน
มันบอกมันตัดสยามมันไม่รู้ส่วนไหนของสยามเสร็จแล้ว
ตลอดจน
เอาน้องน้องเอาไปจราจนนะ
ตลาดจน
มันตัดที่จราจน ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าคลิปเนี่ยจะหาว่าเราโปรโมทเราต้องเปลี่ยนชื่อ
เออ
อ๋อ
ตัดที่จราจน
ตลอดจน ออฟถึงยัง
เออมีเรื่องเล่า
ทำไมไม่ ทำไมไม่ขับรถผมบ้างล่ะ
วันนั้นที่อัดเสียงเสร็จนะครับ
บอกให้มันเดินมา
ออกมาแล้ว
เรียกไม่เดินผ่านรถเมล์เขาเล่า
มันตีรออยู่สยาม
ใช่
ชนที่ไหน
ชนกับรถไหนอะ
ชนตรงตอนออกมาเลยอะตรงทาวน์อินทาวน์เลย
รถไม่ก็คือเดินกลับแล้วใช่ป่ะ
กลับกลับแล้วก็คือไปส่งแล้วเอาของไม่ส่งออกที่บ้าน
เออ เออ
ทีแล้วก็กลับออกมาออกมาปุ๊บแล้วก็จิ้ม
ถูกตัวเองถูกชน
เปล่าไปจิ้มเขา
เขา หลับ หลับเหรอ
ไม่หลับหยิบโทรศัพท์
รถอะไร
รถเก๋งครับก็พอดีผมอยู่เลนขวาแล้วก็รถเขาเนี่ยจะเลี้ยวขวาเขาก็เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วผมก็จอด
เออ
รอจอดแต่ว่าเราจังหวะที่แบบพอเลี้ยวขวาออกมาปุ๊บเราก็หยิบโทรศัพท์ดูกำลังจะพิมพ์แล้วเราก็เหลือบตามองแล้วเออรถยังไงอะไรเงี้ยแต่พอมองอีกทีก็ไม่ทันแล้วเหยียบเบรกเลยแล้วก็
แรงไหมเยอะไหม
จิ้มเขา
เยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมบอกแล้วสาเหตุสาเหตุที่ผมนั่นแหละ
แล้วแต่ขับ อะไร
ไปเหยียบไอ้เจ้านั่นแหละจะบอกว่าซวยทั้งวัน
บ้า
ซวยจริงๆอ่ะคิดดูดิ
เออ ตุ้ยบอกว่าว่าไม่ได้เพราะตุ้ยลงคลิปไปแล้ว
ที่ตัดออกไปให้ครึ่งหนึ่ง
ไม่น่าบ่นเลยว่าซวยซวยซวยวันนั้นซวยซวยจริง
เออ
ก็บอกว่าโชคดีโชคดีโชคดี
ไม่เป็นอะไรใช่ป่ะชนไม่แรงเลย
ไม่ก็ ก็ถือว่าก็ชนนะครับก็คือก็ทั้งกระโปรงทั้งไฟทั้งเอ่อตัวข้างๆแล้วก็ดุ้งเข้ามา
ของตัวเองของอีกคันหนึ่ง
ฮะ
ของคัน Aof หรืออีกคันหนึ่ง
คันผมคันเขาก็จะมีกันชนหลัง ก็มีกระโปรงมีไฟอะไรพวกนี้ก็คือด้านด้านหลัง
อืม
เอาอะไรลูก
แล้วนานแล้ว
เดี๋ยวก้มซื้อน้ำมาให้ ตาบักหนูเอาอะไร ชาชาเขียว แต่ตาบอกไม่ต้องคิดอะไร
ไม่เอา
โอ้ยซื้อหวยต้องถูก
ถ้าเล่นหวยด้วยเหรอครับ
พี่เดชเข้าไซส์ไหน
เอาพอค่ะ
นี่คือรอทีมงาน
มั้งรอทีมงาน
งานงานตามเดิม
ไม่เคย
ถามว่าที่มาที่เนี่ย